วันนี้นะคะสำหรับใครเนาะที่กำลังอยากจะควบคุมดูแลน้ำหนักนะคะนะอยากจะบอกเลยว่า ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเราหยุดอยู่บ้านแล้วเราก็จะแบบแต่ก่อนเนี้ยเราจะ ทานน้ำมันมะพร้าวทุกๆวันนะคะก่อนอาหารแล้วเราก็หยุดไปเพราะว่า ลูกอยู่บ้านแล้วเราก็จะแบบว่าไม่ต้องรีบร้อนตื่นขึ้นมาเนาะเราก็จะตื่นพร้อมๆลูกแล้วเราก็จะแบบหิวแล้วเราก็จะกินแล้ว สังเกตได้เลยว่าเรารู้สึกว่าเราแบบ กินจุกจิกเยอะมากแล้วก็กินอาหารกินขนมของหวานเยอะมากพอสมควรจนน้ำหนักเนี่ยมันดีดขึ้นไปเกือบจะแบบ49กิโล เมื่อวานเนี้ยเข้าไปลบไฟล์รูปนะคะแล้วเห็นน้ำหนักของตัวเองที่ถ่ายไว้อะคือ 43.2 ทุกคนมันดีดขึ้นไปเยอะมาก ก็เลยนึกได้นะก็เลย ช่วงนี้นะคะก็เลยกลับมา เริ่มกินน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เลยนึกได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาทำวิดีโอบอกทุกคนดีกว่าว่าตอนนี้นะคะสิ่งที่เมนากลับมาทำเหมือนเดิมก็คือกินน้ำมันมะพร้าวตอนเช้านะคะ ของเมนานี่จะกิน2เม็ดก่อนอาหารเช้าประมาณ1ชั่วโมง แล้ว ปกติเนี่ยเราก็จะแบบกินขนมปังแล้วยิ่งอยู่เมืองนอกนะขนมปังทาเนยใส่อุสใส่ชีสนะคะใส่ชีสแล้วก็ใส่พวกแฮมอะไรเงี้ย คือแบบกินอยู่แบบนั้นแหละ ตอนนี้ก็เลยตัวเองเริ่มกลับมาแล้วเรารู้สึกว่ากระเพาะไม่ค่อยดี เวลาที่ทานขนมปังบางชนิดอะโดยเฉพาะขนมปังที่แบบไม่ ขนมปังที่แบบขัดสีขาวอะไรเงี้ย ก็บางครั้งจะรู้สึกแบบกระเพาะไม่ค่อยดีนะคะ พอมาทานน้ำมันมะพร้าวกลับมาทานน้ำมันมะพร้าวแล้วตอนเช้าอ่ะนี่เลย ชงโปรตีนกินอันนี้จะเป็นโปรตีนจากพืชนะคะอามินะ เวย์มันไม่ค่อยอร่อยแล้วเราคิดว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยจะดีกว่าตัวเนี้ยเป็นอันนี้ไม่ได้ขายนะคะแต่บอกให้ฟังว่าอามินะกินก็คือกินเป็นโปรตีนแทนกินโปรตีน shake แทนแบบดีมากๆเลยค่ะจะบอกให้ว่า เบาร่างกายเบามากแล้วตอนช่วงเช้าๆอ่ะจะเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดอันนี้สำหรับอามินะนะคะในการที่จะทำงาน ในการที่จะคิดแล้วก็เขียนแล้วก็ทำงานอามินะก็จะ ทานน้ำมันมะพร้าว2เม็ดก่อนอาหาร1ชั่วโมงแล้วก็เลือกทานเป็นโปรตีน shake แทนที่จะกินพวกขนมปังพวกข้าวอะไรเงี้ยค่ะที่มันหนักๆท้องพอท้องเรามันไม่หนักมากนะคะแต่ว่ามันอิ่มจากโปรตีนพืชเนี่ย แล้วกินวิตามิน B12 แล้วก็กินตัวไบรกาออยล์นะคะเพื่อบำรุงสมองเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดู นี่ ตัวนี้ด้วยกินตัวไบรกาออยล์แล้วก็วิตามิน B12 นะคะ แล้ว ทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากๆ คิดคอนเทนต์หรือว่าเราจะเขียนอะไรหรือว่าทำงาน coaching คือสมองแบบ มัน flow มากๆนะคะ บางครั้งเวลาที่เรากินอาหารที่มันไม่ดีต่อร่างกายของเราอะ พวกแป้งพวกน้ำตาลเยอะๆอะมันก็จะทำให้ร่างกายเรามันรู้สึกหนัก สมองเรามันจะรู้สึกล้านะคะแนะนำเลยใครที่ทำงานช่วงเช้าๆอะ แล้วต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ ลอง ทานน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก่อนอาหารเช้า 1 ชั่วโมง แล้วก็เปลี่ยนจากพวกอาหารหนักๆ พวกขนมปังเป็นโปรตีนเชคดูนะคะ แล้วร่างกายมันจะเบา แล้วก็คิดงานก็คล่องนะคะทำงานก็ไหลลื่น flow ดีนะคะ ลองไปทำกันแล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ลองทำตามแล้ว ได้ผลลัพธ์ยังไง คอมเมนต์ให้ฟังกันด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮุค่ะ